สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ กับเช้านะครับต้นเดือนเดือนแห่งความรักนะครับ วันที่2นะครับกุมภาพันธ์2567นะครับ วันนี้ผมมีรถนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ มาแนะนำนะครับ มีรถเข้าใหม่มาหลายคันครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับ แจ้งข่าวจะมี L3608 SP นะครับ L4018 เข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับ ไว้เติมสต็อกให้กับลูกค้านะครับ ส่วนรถที่หน้าร้านใหม่นะครับ เราก็เอาไปจอดที่นู่นหลายคันเหมือนกันนะครับ ก็ติดจองนะครับ ไปก็หลายคันเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับพาลูกค้าชมนะครับ ว่ามีรถรุ่นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังอู่ก่อนนะครับ มีรถปรับสภาพใกล้เสร็จแล้วนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหารถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ รถทุกคันนะครับ เงื่อนไขของทางร้านนะครับ เราขายเป็นเงินสด แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้ เหลือเพื่อนๆนะครับ พี่ๆทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ อยากได้รถกับเราไว้ใช้งาน เราก็สามารถจัดส่งให้ได้เหมือนกันทุกแขวงทุกเขตนะครับ ทุกภาคเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรถที่ลูกค้าได้มาจองกับเราไว้นะครับ2วันที่แล้วสิ้นเดือนกับต้นเดือนก็ปิดยอดไปทั้งหมด 9 คันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ ใครที่ อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะครับ เก็บงานเสร็จแบบนี้ไว้ใช้งานก็ รีบมาซื้อรีบมาจับจองกันนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ ฤดูการเพาะปลูกกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ทันกันนะครับไปชมรถด้านล่างที่พร้อมขายกันนะฮะ มาครับหลายคันเลยนะครับ พร้อมขาย L3608 คันนี้ก่อนครับ คันนี้ยังไม่เปลี่ยนยางนะครับ เก็บงานเก็บสีเก็บสภาพใหม่ 275,000 บาทนะครับ 275,000 บาท ตัวนี้ MU 4902 ครับ กำลังรื้อกำลังเช็คนะครับ ถอดเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อย เดี๋ยวเหลือล้างตัวถังอะไรต่างๆนะครับ ล้อหน้าเราเปลี่ยนใหม่นะครับ ล้อหน้าเราเปลี่ยนใหม่นะครับ เก็บงานทำสีมีกาดอะไรให้พร้อม นะครับ ตัวนี้ยางหน้าใหม่1คู่ด้วยนะครับ ใครสนใจตัวนี้ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับ 489,000 บาท จองก่อนเก็บสภาพนะ ตัวนี้จองก่อนเก็บสภาพแต่ปรับสภาพให้ชุดเต็มนะครับ อ่ะมาดูกันต่อ M6040 ครับ 60 แรงม้า นะครับ คันนี้ ถอดชุดคันหน้าไปเช็คครับ กลับมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา 430,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ M7040 ครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ตัวนี้รอเช็คยางใหม่ 4 เส้นนะฮะ คันนี้จะอยู่ที่ราคา 485,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้น้องเล็กครับ จิ๋วๆนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ปรับลดราคาให้นะครับ รวมเช็ค ตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ 105,000 บาทนะครับ 105,000 บาท ลดมา 10,000นะครับ 105,000 บาท ส่วน SP ตัวนี้ก็ติดจองเตรียมส่งวันนี้แล้วครับ ลูกค้าจองเมื่อวานก็ส่งที่อำเภอหนองแสง 3408 รอลงใต้นะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ 352T ครับ ไปจังหวัดราชบุรี 36 คันนี้ครับ นี่พร้อมขายอีกหนึ่งคันสวยๆ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ เช็คใหม่สภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้ราคา คุ้มๆนะครับ เช็คพร้อมนะครับ 285,000 บาท นะครับคันนี้ 285,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะ ปกติราคา 300,000 นะครับผมขาย 285,000 บาท อ่ะอุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลัง เตรียมประกอบอีก 1 คันนะครับ ตัวนี้ L4508 นะครับ ราคา 265,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น 45 แรงม้านะครับ มี 45 DI เข้ามาพร้อมขายอีก 1 คันนะครับ คันนั้นก็ราคาจะสูงขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนคันนี้ M9540 ครับ ยังไม่มีเจ้าของก็ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 689,000 บาทนะครับ 689,000 บาท ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ราคานี้นะครับ พี่น้องทางลาวถามมาเยอะนะครับ ถ้ากล้าจองผมก็กล้าประกอบให้นะครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีเพราะว่าเครื่องฟิตใหม่ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ คันนี้ M9540 เดี๋ยวไปชมกันต่อนะฮะ มาชมกันต่อครับ กลับขึ้นมาทางฝั่งหน้าร้านนะครับ รถที่พร้อมขายก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ใครไปมาไม่ถูกนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าวังสามหมอนะครับ เส้นวังสามหมอพังโคนหรือวังสามหมอวาริชภูมินะครับ ถ้ามาจากศรีธาตุนะครับ จะมา หน้าร้านนะครับ ที่พร้อมขายก็จะอยู่เส้นวังสามหมอวาริชภูมินะครับ ถ้ามาจากทางอุดรก็เข้ามาในตัวอำเภอแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ มาคันแรกนะครับ ตัวนี้ L4708 SP นะครับ ลูกค้านะ คันนี้เช็คสภาพยางใหม่ 4 เส้น ไฟตากระจังหน้าสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ ฝานี่เบิกใหม่นะฮะ ดู QC ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 435,000 บาทนะครับ ผมปรับลดราคาลงเหลือ 420,000นะครับ อุปกรณ์ใบมีดดินหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูชั่วโมงการทำงานหน่อยนะครับ ใบมีดหน้าเปลี่ยนใหม่นะ ตัวนี้ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านหน้าหางยางใหม่ทั้ง 4 เส้น ผาน 246F ด้วยครับลูกค้าแขนหลังแบบก้ามปูสวยๆเลยนะครับ 420,000 สภาพถือว่าคุ้ม 1,956 ชั่วโมงการทำงานครับ เบาะใหม่ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะคันนี้นะเช็คสวยๆเต็มระบบครับ 420,000 เท่านั้นนะครับจาก 435,000 มาอีกหนึ่งคันครับ L4708 ตัว DT นะครับ ตัวนี้ขายราคาถูกราคาย่อมเยาเลยนะครับ 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาท ยางเดิมๆนะครับ สภาพยางประมาณ 70% นะครับคันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังเปลี่ยนอะไรใหม่บ้างนะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวครับ ไฟตาหน้ากระจังหน้านะครับ สีชุดหัวสีเดิมนะครับ เรามาเก็บเคลือบสีใหม่แค่เท่านั้นนะครับคันนี้ก็อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งปรับสภาพเสร็จสวยๆ แป๊บไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่ลูกหมากเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ 379,000 บาท เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาลองระบบดูได้นะครับมาอีกหนึ่งคันครับ L4508 DI นะครับ ตัวนี้ 4 สูบ 2 เพลานะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct นะครับ เทียบเท่ากับ 47 แรงนะครับ แต่เป็นเกียร์ระบบเป็น 8 เกียร์เดินหน้านะครับ 4 เกียร์ถอยนะครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ 285,000 บาท เล่มชุดโอนครบนะครับสำหรับ 45 DI นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น special ด้วยนะครับ แต่ติดเป็น DI ธรรมดานะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบครับไอ4สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ มา L4018 ครับคันนี้นะครับ SP ตัวนี้อยู่ที่ราคาจาก 399 นะครับ ตอนนี้ปรับลดราคาลงมาเหลือ 390,000 เท่านั้นนะครับ รถสวยรถเดิมครับ สภาพสีสันชุดบนสีเดิม เก็บสีคันล่างใหม่นะครับ รถเนื้อผ้าเดิมอยู่แล้วครับ รถปี 64 นะครับ ใช้งาน 2,100 ชั่วโมงนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ L4018 ครับ คันนี้ก็ 2,100 กว่าชั่วโมงเหมือนกันนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปเก็บสีคันล่างให้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้รวมเช็ครวมเก็บสีใส่ท่อซิ่งให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 369,000 บาทนะครับ 369,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังเล่มชุดโอนครบนะครับ อีกหนึ่งคันครับ 5018 นะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ เอาราคาก่อนเก็บงานนะครับ ราคาล้างน้ำขาย อันนี้คือยังไม่ทันได้ล้างนะ หน้าใบมีดเต็มๆครับ 50 แรงม้าตัวนี้รถจดปี 60 นะครับ รถใช้งาน 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับ 2,400 ชั่วโมงการทำงานนะครับ ราคาก็ อยู่ที่ราคา 395,000 บาทครับ 395,000 บาท ก่อนเก็บงานนะครับ ถ้าเก็บเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ 4 กว่าเลยนะครับ 4 กลางๆเลยนะครับ เพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าต้องเก็บจุดไหนเช็คคันหน้าอะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องเช็คไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือสภาพล้างน้ำขายระบบต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะครับ L5018 อุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านหน้าหาง ยันมา 39 แรงม้านะครับ ตัวนี้ ผมปรับลดราคาลงนะครับ จัดโปรโมชั่นให้แล้วกัน แถมท่อซิ่งหน้ากากด้วยนะครับ ยันมา EF 393T คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 295,000 นะครับ ผมปรับลดราคาเหลือ 285,000 บาทนะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี 61 นะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้นะ รถสวยๆหลายคันครับ สามารถเข้ามาเลือกได้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ 36 เป็นรถรุ่นที่หลายๆบ้านถามหานะครับ แล้วก็น่าใช้งานด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น 3 สูบ 2 เพลา 4 วิวขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ พร้อมส่งพร้อมลุยได้เลยนะครับ รถไม่ต้องรอเก็บงานเพิ่มเติมนะคันนี้นะครับ ใครมาจองก่อนก็ได้ก่อนนะครับ คันนี้ราคา 300,000 บาท 36 แรงม้า 3 สูบ 2 เพลา 4 วิวขับเคลื่อน 4 ล้อครับ รถใช้งานพันกว่าชั่วโมงนะครับ คันนี้นะ รถจดทะเบียนปี 54 แป๊บสายไฮดรอลิกไฟหน้ากระจังหน้านะครับ ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ พร้อมลุยพร้อมส่งได้เลยนะครับ 300,000 บาท เพิ่งเข้ามา L3218 รถไล่ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ คันนี้ ปล่อยไปในงบราคาเบาๆแล้วกันนะครับ อยู่ที่ราคา 269,000 บาทนะครับ 269,000 บาท สภาพก่อนเก็บงานนะ ตัวนี้ต้องบอกว่าสภาพก่อนเก็บงาน ได้แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับ คันนี้นะ รถสวย รถไล่ รถเดิมนะครับ ใช้งาน 1,744 ชั่วโมงนะครับ สติกเกอร์ซิ่งเยอะหน่อยครับ ราคาตามที่พูดนะครับ 200,000 กว่าบาทนะครับ มาอีกคันสุดท้ายนะครับ รถจากค่ายมังกรแดงนะครับ FMO WD 454K นะครับ เป็นรถใหม่มือหนึ่งขายในราคามือสองที่ 450,000 บาทนะครับ ชุดตักใหม่ของช่างเหน่งนะครับ รถใหม่รับประกัน 2 ปีเต็มจากโรงงาน เราขายเป็นเงินสดนะครับ เราตัดสดตัวนี้รถใหม่นะ เน้นย้ำแต่เรามาขายในราคามือ 2 หรือใครที่ต้องการผานพรวนผานยกร่องผานขุดมันหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ โทรที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 นะครับ 3130447 โรตารี่เราก็มีนะครับ สินค้าต่างๆ อีกมากมายนะครับ ให้คุณได้เลือกกัน มาชมได้ทั้ง 3 สาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาใหม่นะครับหน้าอำเภอวังสามหมอสาขา 2 ก็อยู่ที่แท็กเตอร์นัทสาขาสมเด็จและสาขาปกติก็อยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามเป็นอย่างสูงครับ